領域展開。福間水し。
ไอ้หมอนี่มันอันตรายนี่หว่า เข้ามาพร้อมกันให้หมดเลย ฉันจะทำให้พวกแกคลานเป็นหมาร้องเองเองเอง ก็ได้ ฉันจะบวกกับแก นี่ แกทำให้ฉันไม่มีทางเลือกเองนะ เอานี่ไปกิน พัว ฉันรู้จุดอ่อนของมันแล้ว มันเคลื่อนไหวช้ามาก ไม่พลิ้วเหมือนสาวน้อยคนนั้น แย่ละสิ มันจับได้แล้ว ล้อมมันไว้ รีบๆจัดการมันซะ ย่า ฉันจะรับมือยังไงกันดีล่ะเนี่ย ยืนสู้อยู่กับที่แบบนี้คงไม่ไหวแน่ ระวังตัวด้วย ระวังข้างหลัง หาทางตีวงล้อมออกมาก่อน พัว ฮ่าฮ่า นี่แค่น้ำจิ้ม แรงดีอย่างเดียวมันช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ ยอมแพ้ซะเถอะ รีบออกจากตรงนั้นซะ นายเสียเปรียบเกินไป อาเจ๊สุดสวยช่วยหน่อยเด้ หืม เอาพลังความเร็วของเสือชีต้าไหมล่ะจ๊ะพ่อหนุ่ม ตกลงขอบคุณมากอาเจ๊สุดสวย ราคา200,000แต้มนะ ตอนนี้แต้มเฉินหาวของนายเหลือ600,000แต้มแล้ว นี่พัว ฮะ มาเซกะ หายไปแล้ว อ้ายตัวเองจะทำอะไรเขา โอ้ยโอ้ยลื่นลื่นขอโทษนะ พอดีฉันไม่รู้ว่าสู้กับพวกมันยังไง ช่างมันเถอะ รีบหนีออกไปจากที่นี่กันเถอะ แม่งเอ้ย อย่างเนียนเลยวะไอ้นี่ รีบตามมันไปเร็วเข้า มันกะจะกินคนเดียว ไอ้เลว นายเคยฝึกวิทยายุทธมาก่อนเหรอ ไม่เคย นายเคยเป็นทหารเก่ามาก่อนเหรอ ไม่เคย แล้วนายเป็นอะไรมาบ้างล่ะ เคยแต่เต้นยิมนาสติกตามลุงแถวบ้านตอนเช้าอ่ะ อ๋อ โอเค จัดการพวกมันเลย ฉันเชื่อว่านายมีวิชา <laughs> ฉันเชื่อว่านายวิชายิมนาสติกของนาย นายทำอะไรทำไมไม่สู้ ฉันกำลังอุ่นเครื่อง ยืดเส้นยืดสายอยู่ ย่า คอยดูพลังการฝึกฝนยิมนาสติกของฉันให้ดี อะไรเนี่ย แล้วเจอกันนะจ้ะที่รัก ฮิฮิฮิโรงเรียนของเธออยู่ในเครือเดียวกันกับเรา เธอต้องตกหลุมรักฉันแน่นอนเลย <laughs> อย่างฮาไปอีก